เดอะทักษ์ปฐม1พึ่งพาได้พิทักษ์รับใช้ประชาชน เรียกประชุมบริหารประจำเดือนครั้งที่ 12/2568 รับการรายงานตัวตำรวจโยก เลื่อนขึ้นสลับตำแหน่ง มอบประกาศผลงานตำรวจดีเด่น2โรงพัก
เอาเลย
แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมทั้งหมดต้อง ยกอกปึ๊บ กับผมร้อยตำรวจเอกเต็มยศสอนกระต่ายรองสารวัตรสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนำข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม มาเพื่อเข้าร่วมประชุมบริหารราชการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครั้งที่ 12/2568 และรายงานตัวข้าราชการตำรวจที่ได้รับการแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งใหม่ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจำนวนทั้งสิ้น170 นายวันนี้ผมแล้วครับ นั่ง
ระเบียบวาระการประชุมจะมีการรายงานตัวของข้าราชการตำรวจที่มาดำรงตำแหน่งใหม่ นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้บังคับการด้านจอด้านนั้นนะครับ
พันตำรวจเอกกิตนัท วงศ์กล้าหาญรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
ครับยินดีแล้วครับผม
ผมพันตำรวจเอกธีรสุขรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
ยินดีแล้วนะครับ
ผมพันตำรวจเอก เนียมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรองค์มะเดื่อครับ
ดีแล้วครับพี่
ผมพันตำรวจเอกเลอศักดิ์สุวรรณธรผู้กำกับการสถานีตำรวจพิษครับ
นะครับนะครับ ตุ้มรถสุนทร
ตุมรสุนทรครับ
ตุมรสุนทร ตุมรสุนทรยินดีด้วยครับท่านครับ
พันตำรวจเอกวิสิต วินเสนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามควายเผือกครับ
ยินดีด้วยน้องนะ ต้อนรับ ครับ
ผม ว่าที่พันตำรวจเอกอุดมชาติทองไทย ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
ผม พันตำรวจโท กับผมว่าที่พันตำรวจเอกสถาพรปาหา ผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ ครับขอบคุณครับ
ผมโททศพลปัญญาลิขิตรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางหลวงครับ ครับ
กับผมพันตำรวจโทวีรชัยเจริญไทยรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสตีครับ
เสียงดังเหมือนจะเป็นรองปอเลยเนี่ย ดีด้วยครับ
กับผมพันตำรวจโทชาวลิตบัวเนียรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางเลนครับ
ครับผมพันตำรวจโทพานุวัฒน์รัตนเจริญดอนรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีครับ
ผมพันตำรวจโทบุญทันแก้วพวงรองผู้กำกับการสถานีสถานีตำรวจภูธรบางเลนครับ
ดีด้วยก๋วยเตี๋ยวมา
ผมพันตำรวจโทวิรพลลิ้มวัฒนานิกุลรองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนครับ
ครับ
ผมพันตำรวจโทจิราพลพิทักษ์ตารองผู้กำกับสอบสวนสถานีสอบสวนภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
ครับ งานใช่ไหม เอา ไม่มาหลากหลายนะเนี่ยนะก็ยังมี
พันตำรวจโทพงศธรแหลมไม่ขาวรองผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรนครปฐมครับ
โอเครับราชการครับ มา
ครับ
กับผมพันตำรวจโทสุตรันชูผลรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรดอนตูมครับ
อ๋อเหรอ อะไรเป็น
บ้าน
แรก
เป็นบาง
พันตำรวจตรีเบญญาภา เพ็ญสัมภารองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมค่ะ
ดีครับ
กับผมพันตำรวจโทเกียรติพลอนุรักษ์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพแก้วครับ
ซื้อให้เขาหน่อย ซื้อให้เขาหน่อย
ว่าที่ตำรวจโทโรจน์ สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเนินนมครับ
อ๋อ ไป
ผมพันตำรวจโทสมชาย ล็อกความสารวัตรบริการสอบสวนครับ
เอา ดีด้วยท่านสมชายล็อกข้อ นักกีฬาวอลเลย์เก่าสมัยเป็นสารวัตรนพนักกีฬาวอลเลย์
ผมว่าที่พันตำรวจโทธนาคมจันทนาสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีครับ
พันตำรวจตรีรายงานยวงสารวัตรสอบสวนหัวหน้าห้องคดีสภ.โพแก้วครับ
ยังไม่รับคดีเฮ้ยนี่ทำคดีเก่งนะ
เข้าเวรครับ เข้าเวรแล้วต้องเข้าเวรแล้วครับ
เป็นคนทำคดีเก่ง
กับผมพันตำรวจตรีวิสันประสบสารวัตรป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนครับ
เอา โอเคครับ
พันตำรวจโทสำราญบัวเกศสอนป้องกันปราบปรามบางหลวงครับ
ดีด้วย ทำหลายหน้าที่
ผมพันตำรวจตรีการกีฬาชันพนาสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโพแก้วครับ
ทำหน้าที่ให้ดี ทำมาเลย เป็นในเวร
ดิฉันพันตำรวจตรีปิยอรคำหวานสารวัตรสอบสวนหัวหน้าห้องคดีสภ.เมืองนครปฐมค่ะ
ครับยินดีด้วยครับ มาจากไหนเนี่ย เมืองตราด ไม่พาผู้การมาด้วย นี่มาจากภาคสองมาสองคนแล้วนะภาคสองเนี่ยบ้านบึงคนหนึ่งแล้วก็มาจากเมืองตราดแสดงว่าตามมาภาคเจ็ด ยินดีด้วยนะครับ
ผมพันตำรวจตรีวินิตตาสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีครับ
ตั้งใจทำงานนะ
ผมพันตำรวจตรีเสกสรรคำชัยสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีครับ
นะ
กับผมว่าที่พันตำรวจตรีประทีปวิวัฒน์สารวัตรป้องกันปราบปรามสามัคคีชุมชนสัมพันธ์สภ.บางเลนครับ
มาไม้
ผมว่าที่พันตำรวจตรีมนตรีโกสุขสิงห์สารวัตรฝ่ายอำนวยการสถานีตำรวจภูธรอำเภอกำแพงแสนครับ
ผมว่าที่พันตำรวจตรีธีรชัยหมอสุขสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางคลานครับ
ดีด้วย ทำงานดี
กับผมว่าที่พันตำรวจตรีกิติพัฒน์กิติราชสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางเลนครับ
เนี่ยก็เสียเนี่ย
ผมว่าที่พันตำรวจตรีวัฒน์ สารวัตรสอบสวนเมืองนครปฐมครับ
นม ปากดูแลขึ้นถึงอกถึงกายนะ
ผมมันยื่นครับ กินแล้วก่อน
เรื่องเรา นม
ครับ
กับผมว่าที่พันตำรวจตรีชัยยุทธแสงตำแหน่งสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธร บางพลีครับ หนึ่งสอบสวนครับ
อ๋อ
กับผมว่าที่พันตำรวจตรีณัฐนนท์เจียรวรรณนนท์สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมครับ ครับ
ว่าที่พันตำรวจตรีณัฐพันธ์จำเริญวรกุลสารวัตรสอบสวนสภ.โพแก้วครับ
ดีด้วย โสมา
ครับผมว่าที่พันตำรวจตรีสมองค์ใจสำรวมสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ดอนตูมครับ
ขอเชิญ ครับท่านรองผู้กำกับสารวัตรชุดแรกครับ
ที่เข็มมาต่อ ผมมาจะสั่ง คือให้มี
ก่อนวาระการประชุมจะมีการมอบ ประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจสายงาน สืบสวนและปราบปรามดีเด่น ของสภ.โพแก้วนะครับมีการจับกุมผู้ต้องหาที่หลบหนีในคดีฆ่า ซึ่งเป็นคดีอุกฉกรรจ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับสามารถจับกุมได้ภายใน 38 ชั่วโมง นะครับมีผู้มารับทั้งหมด 7 นาย และก็รางวัลการปฏิบัติที่ป้องกันปราบปรามดีเด่น ของสภ.นครชัยศรีนะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหา หลบหนีในคดีฆ่านะครับภายใน1 ชั่วโมงนะครับจำนวน 5 นาย นะครับลำดับไปขอเรียนเชิญท่านผู้การมอบรางวัลครับ
อย่าไปใกล้ๆเนาะ อ้าว
บันทึกภาพครับ
ตบมือเลยแก
พันตำรวจโทธนากรภูมิกวินเลิศรองผู้กำกับสืบสวนสภ.โพแก้วครับ
ใครได้ดีแล้วก็ต้องยินดีด้วย
บันทึกภาพครับ
ร้อยตำรวจเอกจักรินทร์การีพัฒน์รองสารวัตรสืบสวนสภ.โพแก้วครับ
นี่จะเป็นร้อยเอกแล้วนะเนี่ยฮะ โลกเกษียณมาแล้วกัน
บันทึกภาพครับ
มือปราบแก้ว
ร้อยตำรวจเอกไพรัตน์สิริสุธารองสารวัตรสืบสวนสภ.โพแก้วครับ
ครับยินดีด้วยนะพี่รักนะ
บันทึกภาพครับ เรียบร้อยครับ
ร้อยตำรวจเอกบุญยฤทธิ์จิรากรรองสารวัตรสืบสวนสภ.โพแก้วครับ
ตำแหน่งหลักเลยใช่ไหม ดีมาก
บันทึกภาพครับ ภาพครับเรียบร้อยครับ
โพแก้วครับ
บันทึกภาพครับ
สิบตำรวจโทณัฐชัยนรสารผบ.หมู่สืบสวนสภ.โพแก้วครับ
บันทึกภาพครับ เรียบร้อยครับ
ต่อไปแก้วชนคามรองผู้กำกับสภ.นครศรีครับ
ยินดีด้วยครับน้องครับ
บันทึกภาพครับ เรียบร้อยครับ
สองพันตำรวจโทอัครพล ลีเกษรสกสภ.นครศรีครับ
เรียบร้อยครับ
ร้อยตำรวจเอกอุเทนกิ่งเล็กรองสกสภ.นครศรีครับ
เรียบร้อยครับ
ร้อยตำรวจเอกจงเจริญรุ่งสะอาดรองสกสภ.นครศรีครับ
นี่ลูกไปจับมวย
บันทึกภาพครับ เรียบร้อยครับ
และสิบตำรวจเอกคุณากรอยู่พเนียดผบ.หมู่ปสภ.นครศรีครับ
เยี่ยมต่อใช่ไหม
บันทึกภาพครับ เรียบร้อยครับ ภาพครับ เรียบร้อยครับ
เรียนท่าน รองผู้ว่าการนะครับ ท่านผู้กำกับหัวหน้าสถานีท่านรองผู้กำกับท่านสารวัตรและก็พี่เพื่อนน้องข้าราชการตำรวจ ภูธรจังหวัดนครปฐมรวมทั้งหน่วยที่ข้างเคียงมาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ก็นี้เป็นการประชุมบริหารครั้งที่ 12/2568 หรือครั้งสุดท้ายประจำปีพุทธศักราช 2568 นะเรากำลังจะก้าวสู่ การสิ้นสุดการทำงานปี 2568 จะขึ้น นะ 2569 ในอีกไม่กี่วันนะครับก็วันนี้ในวันที่ผมมารับราชการที่นี่ รับตำแหน่ง พวกเรามาครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2ตุลาคมเดือนนี้เดือนธันวาคม ได้รับผู้ที่เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นและสับเปลี่ยนหมุนเวียนภายในหน่วยเนี่ย ก็จะชัก ผมเป็นผู้บริหาร จริงๆแล้วแก้วท่านเป็นผบ.ตร.ซึ่งก็เป็นที่ผมได้ยึดแนวทางในการทำงานตำรวจเราเนี่ยทุกอย่าง เราพูด ดังนั้นก่อนประชุมบริหารทุกครั้งผมไม่มีใครทำลายองค์กรเราได้นะครับนอกจากเราทำลายกันเอง ผู้ภายใน ที่ไม่เหมาะไม่ควรแต่ความในการให้ทุกคนได้แต่ถ้าท่าน นะไม่ได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนั่นก็ที่เผชิญอยู่ เราก็ต้องสร้างความพึ่งพาได้เป็นข้าราชการที่ทำงานและได้ประกาศณขณะจะไปรับประกาศที่ภาค 7ไม่มีแล้ว กติกาใหม่เนี่ยค่อนข้างเข้มงวดและมาตรฐานสูงมากอย่างเช่น การจับกุมคดีที่จะได้ต้องจับกุมได้ภายใน 24 ชั่วโมง และเสนอได้แค่2คนเพราะหนึ่งอยู่ไหน หลักเกณฑ์คร่าวๆ ภาค 7กำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดมาก บางส่วนเนี่ย ที่เข้าหลักเกณฑ์ตามภาค 7ผมไม่ได้เอาหลักเกณฑ์มาคดีได้ภายใน2ชั่วโมงซึ่งเท่าไหร่ 48